ถ้าเราเป็นคนดี คนเลวๆจะไม่คบหา เพราะคุยด้วยเขาก็ไม่สนุก แต่ถ้าเราเป็นคนเลวก็ไม่มีคนดีๆที่ไหนอยากเข้าใกล้ ไปไหนมาไหนก็มีแต่ความเดือดร้อน เพราะผึ้งก็ไม่เคยชวนแมลงวันไปตอมดอกไม้ และแมลงวันก็ไม่เคยไปกินน้ำหวานในดอกไม้กับผึ้ง ถ้าวันนี้คุณอยู่กับคนใจกว้าง คุณจะมีสังคมที่กว้าง ถ้าคุณอยู่กับคนเก่ง คุณจะมีความรู้มากขึ้น แต่ถ้าคุณอยู่กับคนมีบุญ คุณจะเกิดจิตเมตตามากยิ่งขึ้น ถ้าคุณอยู่กับคนกล้าหาญ คุณจะแข็งแกร่ง แต่ถ้าคุณอยู่กับคนมองโลกในแง่ดี คุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้น ถ้าวันนี้ศีลไม่เสมอกัน ก็อยู่ร่วมกันไม่ได้ค่ะ มันต้องพวกเดียวกัน คุยเรื่องเดียวกันถึงอยู่ด้วยกันได้ คนแบบเดียวกันจะดึงดูดพวกเดียวกัน ยกเว้นเขาไปจับกลุ่มอย่างอื่น คนชวนเข้าวัดก็ชวนกันไปนุ่งขาวห่มขาวปฏิบัติธรรม คนเหมือนกันทำเรื่องที่ชอบเหมือนกัน คุยเรื่องที่ชอบเหมือนกัน เราคบกับคนแบบไหน นั่นแปลว่าเราเป็นคนแบบนั้น เราคุยกับคนแบบไหนแล้วสบายใจ รู้สึกไม่อึดอัด ให้คุณรู้ไว้เลยว่า คุณกำลังจะกลายเป็นพวกเดียวกับเขา เพราะแมลงวันมันไม่ชวนกันไปกินน้ำหวาน กินเกสรดอกไม้สวยๆหรอกค่ะ แต่มันชวนกันไปกินแต่ของเหม็นเน่าเสีย พวกเดียวกันจะชวนกันทำในสิ่งที่ชอบเหมือนกัน คิดเหมือนกัน ไม่มีใครตักเตือนกันได้ ก็เพราะว่าเขาชอบเหมือนกัน ถ้าอยากรู้ว่าใครเป็นคนแบบไหน ให้ดูคนที่เขาคุยด้วย คนที่เขาคบด้วย คุณก็รู้แหละ เพราะถ้าไม่ใช่พวกเดียวกัน ศีลไม่เสมอกันก็คบกันไม่ได้ คุณเชื่อไหมคะว่าคุณคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่คุณคลุกคลีและใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุด ดังนั้นค่ะ ลองมองดูห้าคนในชีวิตที่คุณใช้เวลาอยู่ด้วยมากที่สุดในแต่ละวัน ว่าคุณได้รับอิทธิพลมาจากเขาไม่มากก็น้อยอย่างไร ถ้าวันนี้คุณอยู่กับใคร คุณจะได้เป็นสิ่งนั้นค่ะ วันนี้ค่ะ อยากเป็นผึ้งหรือแมลงวันเลือกเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ พี่เป้รัตยา สวัสดีค่ะ